อันนี้ช่างเก่งเป็นเทคนิคเดินเส้นสีแดงนะครับ เส้นดำมันเฉยก็บอกนี่
มันเชยเนาะ
โอ้ช่างคนนี้คือแบบความสามารถพิเศษเขาคือสักข้างซ้ายนะครับ
คือความสามารถพิเศษอะ
<laughs> เออ เขาสักขวานั่งห้องนะอันนี้ซ้ายอยู่คนเดียวนะโคตรเทพดูหนวดนะครับ ดูการมัดหนวดนะครับ อันนี้ก็ ช่างเก่งนี่สักมากี่เดือนนะครับ
เก้าแปดแปดเก้าเดือน
แปดเก้าเดือนแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ไม่ได้ไปเปิดร้านนะครับ
ยังอยู่นี่แหละ
รักโรงเรียน
ใช่
อันนี้คือเป็นเทคนิคพิเศษเหมือนกันนะครับ ที่ว่าเอาเอาซีลมายอยๆไป จริงๆไม่ใช่สายไฟนะครับ
อันไหน
นี่ซี
โคตรจ้าบ
ก็จ้าบ
เนี่ยเหมือนเหมือนเขา
โอ้คนยุคไหนวะเนี่ยจ้าบเนี่ยอันนี้เป็นเส้นสีแดงนะครับ สักงูนะครับ อันนี้ใช้เส้นขนาดเดียวนะเบอร์
สอง
สองขนาด
อืมสามกับเจ็ดครับ
สามกับเจ็ดนะครับหมายถึงอ๋อแต่ว่าจะทำเงานิดๆอยู่นะโอเค
อืม ใช่ครับ
เส้นแดงแล้วก็เงาก็เป็นสีแดงครับ เงาไม่ได้เป็นสีดำนะนี่สีที่ใช้ก็จะเป็นของอ่าเรเดียนนะที่ปัดลาย
ไม่รู้ของครูเลย
ของครูเอ๋น่าจะ เรเดียน สีแดงครับจริงๆการสักเส้นสีแดงนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ มีเทคนิคพิเศษไหมช่างเก่งแนะนำน้องๆมือใหม่ที่เข้ามาสักแดงอันนี้สีแดงของอะไรครับอ่าเฉด Light Red นะเป็นแดงสว่างนะครับ
เทคนิคไม่มี
เทคนิคไม่มีสักให้ติดเป็นพอ
ไม่รู้ <laughs> เทคนิคไม่รู้
โอ้โหกักว่ะ
ไม่มีกั๊กกับผมอะ
เออ
แต่มันไม่รู้จริง
เอออันนี้ก็สักตามเซนส์ว่างั้น
ๆอืม
ครูบอกไงสักงั้น
ไม่รู้อธิบายไม่ถูก
อธิบายไม่ถูกนะครับเป็นคนที่แบบ
ใช่
พูดไม่เก่งนะ ใช่ไหมชื่อเก่งอย่างเดียวนะเก่งอย่างเดียวเก่งแค่ชื่อ
ถูก
<laughs> ขัดหน่อยดิ
อย่างอื่นก็คิด
อย่างอื่นก็เก่งหัวเราะละเก่งจัด
นี่ เออหัวเราะอย่างเดียว
งูกับดอกกุหลาบนี่เป็นความหมายของผู้หญิงโดยตรงเลยนะอ่า
จริงเหรอผมไม่รู้อะ
จริง ดอกกุหลาบก็ความความงามไง ความรักความงามกุหลาบมีหนามงูก็ เขาเรียกอะไร ความน่าค้นหาความพิศวง นี
อื่มอื้อหือลึกซึ้งจัด
ลึกซึ้ง
รู้ไหมเนี่ย
ไม่ลูกค้าไม่ได้คิดมา
ลูกค้ารู้ไหม <laughs> ลูกค้ารู้ไหมเนี่ย
มันเป็นความเขาเรียกว่ามันมันมันเป็นมันของคู่กันนี่ จริงๆคนคนต้นต้นแบบน่าจะมาแบบนั้นแหละ
แบบไหน
แบบที่ครูพูดเมื่อกี้
อ๋อความหมายเหรอ
อ่า ถ้าเราก็ใส่ความหมายให้เขาเพิ่มก็จะดูมีราคาขึ้นมาอีกนะ อันนี้เครื่องเครื่องเครื่องสัก อันนี้ซื้อเพิ่มเติมนะครับพอมาเรียน หาตังค์ได้แล้วก็ซื้อเพิ่มเติมด้วยด้วยของแม่
ขโมยร้าน
ขโมยร้าน
พูดชื่อร้านได้ปะ
คลิกอาร์ต